สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขัน Formula ทู ในสนาม Monaco นะครับ แล้วก็ที่ทุกคนแปลกตาก็คือ Juan Manuel Correa นะครับ เริ่มต้นที่ grid ที่ ยี่สิบสอง นะครับ อันดับที่ หนึ่ง คือดารูวารานะครับ ดูฮาน อันดับสองนะครับ แล้วก็พอแชร์อันดับสามครับ แบร์แมนอันดับสี่ เอาแบร์แมนโดนมาตินแซงเข้าไปแล้วครับ แล้วก็โอ้โหแบร์แมนกลับแซงมาได้นะครับ อยู่ในอันดับที่สี่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมาตินอยู่ในอันดับที่ห้าครับ อันดับที่หกเป็นฮอเกอร์ อันดับที่เจ็ดเป็นเมเดวเดสนะครับ แล้วก็อันดับที่เก้า อันดับที่แปดนะครับเป็นอีวาซ่า อันดับที่เก้าคือวอชัวครับ อันดับที่สิบคือไมนี่นะครับ โอ้โห อ้าวมีการเปลี่ยนตำแหน่งกันแล้วครับสำหรับอีวาซ่าแซงเบเนวาเดสขึ้นมานะครับ อยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับสำหรับอีวาซ่า ส่วนเมเดวาเดสกลับลงไปอยู่อันดับที่แปดครับ อือหือ แล้ว Correa นะครับ ขยับจากอันดับที่ยี่สิบสองนะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบแปดครับ อือหือ ก็ ในสนาม Monaco เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่เป็นสนามที่แซงได้ยากมากๆนะครับ ซึ่งแซงเข้ามาในจังหวะที่ฉวยโอกาสได้ดีครับ ในจังหวะชุลมุนชุลเกนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สิบแปดครับสำหรับ Juan Manuel Correa อือหือ อย่างน้อยก็การแซงแบบฮวบฮาบก็ไม่ทำให้เราผิดหวังแล้วครับ ตอนนี้เร่ง speed มาแล้วครับ กะจะพยายามไล่จี้โนมาลาให้ทันนะฮะสำหรับ Correa อันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นดารูวาร่านะครับ โดยที่อันดับที่สองยังตามดารูวาร่าอยู่ที่หนึ่งวินาทีนะครับ อ้าวโอ้โหเสียหลักครับสำหรับ Correa เอาเอาอะไรเงี้ยโอ้โหชนเฉยครับแม่ อยู่ๆก็จูบกำแพงเขาจะซะอย่างนั้นครับ เรียบร้อยครับ สำหรับ Correa ตกจากที่อันดับสิบแปดนะครับ ตกมาอยู่ที่อันดับยี่สิบสองเหมือนเดิมครับ สตาร์ท grid แรกเหมือนเดิมฮะโอ้โหแย่เลยครับ นี่ก็คือ จ่าฝูงเลยครับดารุวราครับ ขับชิวๆเลยฮะคนคนนี้ โอ้โห และคนนี้ครับ Correa ที่เห็นขับอยู่คนเดียวนี่ไม่ใช่จ่าฝูงนะครับ ตามหลังนี่ซันนี่อยู่สี่วินาทีครับ โอ้โห ล้างท้ายครับ
You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead.
แม
Try to get past as soon as possible.
่ เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับทำไมอยู่ๆถึงฟอร์มตกฮวบฮาบขนาดนี้ฮะ เหลือจะเชื่อครับ แล้วก็ดูฮานครับ ก็ยังไม่รีบร้อนที่จะไล่แซงอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Correa มาอยู่ในจุดที่อยู่ใน อุโมงค์แล้วนะครับ กำลังจะเข้าความเร็วโค้งชุด แม่ ต้องเรียกว่าเป็น จุดที่ ทำให้ Correa ต้องคิดหนักเลยครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า มีปัญหาอะไรกับทีมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเหมือนเจ้าตัวแกก็จะบ่นบ่อยๆนะครับว่า รถกากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่า ทีมงานของ ทาง วี เอ อาร์ เนี่ยเขาไปจูนรถอะไรยังไงนะครับเขามีปรับเปลี่ยนแผนรถอะไรหรือเปล่านะครับทำให้ วันมานูเอล ไม่พอใจแล้วครับ บ่นรถกากอยู่นั่นแหละ ครับ
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving. Okay, Juan Manuel. Right, we've got some clear track in front of us, so let's make best use of it and make the next lap a quick one.
ตอน นี้ก็ นำ
You got this.
ห่างจาก อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างนิสซันนี่นะครับ สิบ วินาทีครับสำหรับ Correa ต้องเรียกว่าไม่ได้นำห่างนะครับแต่ว่าทิ้งท้ายนะครับทิ้งห่างครับ อืม โอ้อิดารูราขับชิวๆเลยครับ ไม่ต้องสนขี้สนตดอะไรแล้วครับ สบายครับ สำหรับดารูราแล้วถ้าเกิดว่าดารูราเขา ชนะสนามนี้ได้คือเขาได้โพเดียมครั้งแรกใน ในรอบหกสนามนะครับ เขาจะได้โพเดียมแรกนะครับสำหรับดารูราอ้าว โอ้โหโคเรีย
Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done.
คัดเลย ครับ โอ้โห ตัดพุ่งทะลุจุดโค้งไปเลยครับไม่โค้งแล้วครับ แรกๆมีเบรกลังเลด้วยนะครับโอ้โห เหมือนจะไม่เอาอะไรแล้วครับ Correa ในแลบที่สามจะเข้าแลบที่สี่ครับ โอ้ โห
Okay, mate, we didn't get what we needed there, I'm afraid, but head down, chin up, and let's focus on the rest of the race.
ฟอร์ม ตกจัดๆครับ ตอนนี้นำห่างไปเยอะเลยนะครับ ระหว่างอันดับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ครับ คือ สิบหก สิบเจ็ด วิเลยดีกว่าครับ ถ้า เจ็ดสิบหกจุดเก้า ขนาดนี้ สิบเจ็ด วิครับ นั่นไงฮะ ที่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างนิสซันนี่นะครับ ทิ้งห่างอันดับ ยี่สิบสอง อย่าง Correa ครับแม่ ต้องเรียกว่า Correa อาจจะมาชนอีกแล้วครับ ผมคิดว่า Correa นี่น่าจะ ไม่ถูกโฉลกกับสนามที่ ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็ แบบมีโค้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูทรงแล้วจะไม่ถูกกับ Monaco แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ จากผลงานที่ทำได้ โอ้โห ห่าง จะห่างจากอันดับ ยี่สิบเอ็ด ไป สิบเจ็ด วินาที สิบแปด วินาทีแล้วครับ สำหรับนิสซานี่ที่ กำลังทิ้งห่างจาก Correa นะครับอันดับที่ยี่สิบสอง จะร่วมยี่สิบวิไปแล้วครับ แม่ ดูฮานก็ไม่รีบแล้วครับปล่อยชิวเลยครับได้โพเดี ยมด้วยนะครับใน
Okay, mate, this is the final lap of the race.
ครั้งแรกด้วยดูฮานนะ ฮะ
Final lap.
ส่วนดาโรล่าถ้าเกิดว่ายังคงฟอร์มนี้ได้ซึ่งก็น่าจะได้แน่ๆแหละครับก็คือได้โพเดียมอันดับที่หนึ่งไปเลยครับหลังจากที่ได้โพเดียมอันดับสองอันดับสามมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใน race นี้น่าจะได้อันดับที่หนึ่งแน่ๆครับสำหรับดาโรล่า ตอนนี้แลบที่ห้าจะจบแล้วครับด้วยตำแหน่งโพเดียมอันดับหนึ่งก็คือดารัวร่านะครับอันดับที่สองคือดูฮานอันดับที่สามก็คือพอแชร์ครับแม่ สามโพเดียมนี้ ในสนามนี้เป็นของสามคนนี้ครับส่วนนี่ครับ หางแถวครับ กำลัง โอ้โหตัด
We've been handed a three-second penalty for obvious corner cutting.
ตัดอีกแล้ว ทะลุไปอีกแล้วครับไม่สนอะไรแล้วครับโอ้โหชนอีก แม่ ผลงานย่ำแย่จริงๆครับสำหรับ Correa ในสนามโมนาโคครับ
Okay, this is Mark. I need you to stop cutting the corners. If you keep it up, the stewards are gonna give you a penalty.
อือหือ โอ้ชนชนแถมดอกสุดท้ายครับหมั่นไส้ครับรถกากครับโอ้โห เรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยพร้อมกับปีกเอ่อพร้อมกับฟ อร์ดวิงที่เหลืออยู่แค่ข้าง
And that's the end of the race.
เดียวนะคือข้างคือข้างขวาเลยนะครับแม่
We'll see you in Parc Ferme.
เรียบร้อยครับจบในอันดับที่ยี่สิบสองนะครับสำหรับฮวนมานูเอล Correa แล้วก็ Driver of the Day ครับนั่นก็คือ อะไรอะ เดโรลานะครับอืมอันดับที่หนึ่งแชมป์ของเรานั่นเองนะครับ
The Indian driver. Our drivers are making their way out for the podium celebrations, and it's going to be M P Motorsport picking up the winner's trophy.
แม่ โอเคครับก็ ขอจบ จบภาพ กีฬามันๆไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
Congratulations to the entire team for that fantastic performance.